การทำงานวันแรกของผมเริ่มต้นด้วยการทักทายทีมที่ผมได้รับมอบหมายให้ร่วมงานด้วย ผมจะเริ่มงานที่นี่ตั้งแต่วันนี้ผมชื่ออิซึกิฮาราตะครับ หวังว่าจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดได้โปรดช่วยเหลือและดูแลผมด้วยนะครับผมได้ยินมาว่าทีมนี้มี performance ที่ดีมากๆและอยู่ในอันดับหนึ่งของบริษัทเสมอแต่
สวัสดีเด็กใหม่ ฉันชื่อคูกิ เป็นหัวหน้าทีมนี้ เตรียมพร้อมลุยงานตั้งแต่วันนี้เลยนะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับเพียง1 นาทีหลังจากที่ผมได้พบกับทีมก็ได้รู้ว่านี่เป็นทีมที่แย่ที่สุดที่ได้รับมอบหมายให้มาร่วมงานด้วย
ฮิราตะ ไปทำงานนี้มาใหม่ ฉันทำเครื่องหมายสีแดงไว้ ไปดูมา
ได้ครับและนั่นคือชีวิตผมที่ทำงานผ่านไป1 เดือนหลังจากที่ผมเริ่มทำงานที่นี่มาโดกะคุกิซึ่งเป็นหัวหน้าทีมเข้มงวดกับผมมากเป็นพิเศษดูเหมือนว่าเธอไม่ชอบผมเพราะผมยังเป็นมือใหม่และยังทำผลงานได้ไม่ดีนักและทำผิดพลาดมากมายและเมื่อผมบอกหัวหน้าที่อายุมากกว่าผม2 ปีเพื่อขอคำแนะนำเธอเป็นคนทำงานหนักและประสบความสำเร็จเบอร์ดังมาตลอดดังนั้นเธอจึงเข้มงวดกับทุกคนเช่นเดียวกับเธอที่ทำกับตัวเองเอาจริงฉันคิดว่าเธอยังค่อนข้างดีกับนายนะเพราะนายเพิ่งเข้ามาใหม่นายก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่จนกว่าเธอจะยอมรับว่านายเป็นคนหนึ่งในทีมโอเคครับเขาบอกว่าทำให้ดีที่สุดแต่มันไม่ได้ง่ายนะสิไม่ใช่แค่ตั้งใจทำได้ซะหน่อยถึงกระนั้นสมาชิกในทีมก็เห็นมาโดกะคุกิแบบ นายหญิงครับเราจะรับใช้คุณตลอดไป
ทำผลงานเพื่อให้ได้เลื่อนตำแหน่งแล้วจะไปไหนก็ไปได้แล้ว
ทุกคนไม่ได้เรียกเธอว่าหัวหน้าแต่เรียกว่านายหญิงนั่นหมายความว่าทุกคนชื่นชอบเธอมากผมได้ยินข่าวลือว่าเธอเคยเป็นหัวหน้าแก๊งฟังท่าจะจริงแฮะแต่ในที่สุดผมก็เข้าใจเหตุผลว่าที่แท้จริงนั้นทำไมทุกคนถึงเคารพเธอ ขอโทษจริงๆครับหัวหน้าที่คุณต้องมาทำงานกับผมจนดึกดื่นใกล้ถึงเวลารถไฟขบวนสุดท้ายแล้วดังนั้นโปรดกลับบ้านไปก่อนเถอะครับ
งี่เง่าไม่มีทางที่หัวจะกลับบ้านได้ในเมื่อลูกน้องยังทำงานอยู่
ถ้าเป็นแบบนี้เธอจะทำงานกับผมจนดึกดื่นนะสิแต่ผมสงสัยว่าหัวคืออะไรนอกจากนี้เธอยังใจดีต่อผู้อ่อนแออีกด้วยตอนที่เราต้องออกไปทำงานข้างนอก
นี่หนูหลงเหรอ ใช่ค่ะหาป๊าป๊ากับมาม่าไม่เจองั้นฉันจะช่วยหนูหาเองขอบคุณมากขอบคุณค่ะคุณผู้หญิงแล้วเจอกัน
เธอมักจะพูดจาหยาบคายแต่เธอก็ไม่ใช่คนไม่ดี
มาเร็วเลิกเหวอได้แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ออฟฟิศกันแต่ว่าเราไปกินข้าวกลางวันกันก่อนเถอะฉันเลี้ยงเอง
ครับขอบคุณเธอมีวิธีการพูดที่รุนแรงและบุคลิกของเธอก็แข็งแกร่งอย่างไรก็ตามเธอมีจิตใจที่อบอุ่นและพยายามอย่างเต็มที่ในการทำงานเสมอเธอสวยและมีรูปร่างที่ยอดเยี่ยมและผมเริ่มคิดว่าผมไม่ได้เกลียดเธอจริงๆไม่จริงนะตอนนี้ผมตกหลุมรักเธอแล้ว
ฮิราตะช่วงหลังมานี้ทำงานได้ดีมากครั้งนี้งานนายสมบูรณ์แบบ
ขอบคุณครับนี่เป็นครั้งแรกที่หัวหน้าชมผมไม่รู้ว่าทำไมแต่ผมอยากจะร้องไห้
เย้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  TGIF เลิกงานแล้วไปดื่มกันเถอะ
เย้
เย้
ทีมของเราประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งในเดือนนี้ และเมื่อเงินเดือนออก หัวหน้าก็ดูเหมือนอารมณ์ดีสุดๆ เฮ้ยฮิราตะเป็นไรไป นายดูไม่จอยเท่าไหร่เลยนะ ไม่ครับ คือผมแค่ดื่มไม่เยอะเท่าไหร่ในวันนี้ อะไร นายคอไม่แข็งเหรอ ไม่ต้องกังวลไป งั้นก็แค่กินข้าวแล้วกลับไปพักซะ อ๋อ โอเคครับ หัวหน้า เมนูต่อไปจะเอาอะไรดี
ขอสาเกญี่ปุ่นแบบ on the rock
ว้าว เธอเป็นคนที่มีพลังเหลือล้นจริงๆเหอะ
เฮ้ยฮิราตะ ดื่มไรอะอะไร ชาอูหลง
ใช่ ผมไม่ชอบแอลกอฮอล์เท่าไหร่ โอ้ย หัวหน้าอยู่ใกล้มาก ได้กลิ่นตัวหอมๆปนอยู่กับแอลกอฮอล์
นายไม่กินเหล้าเหรอปกติ คือดื่มไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ครับ แต่ความจริงคือผมเคยเมาแบบขาดสติแล้วไปทำอะไรไม่ดีเข้าตอนเรียนมหาลัย ตอนนั้นดื่มแบบจัดๆเลย <laughs>
อะไรไม่ดีที่ว่าคืออะไร
ประเด็นคือผมจำอะไรไม่ได้จริงๆ แต่หลังจากเหตุการณ์นั้นจู่ๆเพื่อนชมรมมหาลัยก็เริ่มตีตัวออกห่างจากผม
<laughs> ก็นะ เรื่องแบบนั้นมันสามารถเกิดขึ้นได้อยู่ล่ะ คงจะไม่เป็นไรถ้านายไม่ดื่มมากเกินไปใช่ไหม
ไม่นะครับ ผมตัดสินใจว่าจะไม่ดื่มอีกเลย
นายเข้มงวดกับตัวเองแค่เรื่องแบบนี้เหรอ ถ้าลองทำแบบนี้กับเรื่องงานบ้างก็คง
<laughs> ขอโทษครับ ด้วยเหตุนี้งานเลี้ยงดื่มก็จบลง แต่
วู้ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ
นายหญิงนี่มันดื่มมากเกินไปหน่อยเหรอ
คราวหน้าค่อยว่ากันใหม่ โอเคไหม
คืนนี้พอแค่นี้แล้วกัน เอ้ยฮินาตะ นายอยู่บ้านแถวเมืองยูกิใช่ไหม ใช่ครับ ขอโทษนะ นั้นนายช่วยพานายหญิงกลับบ้านได้ไหมครับ ผมเหรอ แต่ต้องระวังนะ เมื่อนายหญิงเป็นเช่นนั้น ไม่มีใครสามารถหยุดเธอได้นะ ผมปฏิเสธได้ไหมนะ ผมมีความรู้สึกว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ ท้ายที่สุดผมก็พาหัวหน้ากลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเธอ หัวหน้าถึงแล้วครับ
พาฉันไปที่ห้องหน่อย
เธอเหมือนเด็ก เธอกลายเป็นคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เมื่อเมา <laughs> หัวหน้า เราอยู่ที่ห้องหัวหน้าแล้วนะครับ
ไม่ ฉันเดินไม่ได้ พาฉันเข้าไปในห้องด้วย
เธอทำตัวเหมือนเด็กน้อยจริงๆ แตกต่างไปจากตัวตนปกติของเธอมาก
หิวน้ำ น้ำ
โอเค โอเค เดี๋ยวไปเอามาให้นะ นอนไปก่อน เธอกลายเป็นแบบนี้เมื่อเธอดื่ม <laughs> ว่ากันว่าผู้คนเปลี่ยนไปเพราะแอลกอฮอล์ แต่เนื่องจากเธอจะเข้มงวดอยู่เสมอ บางทีเธออาจจะน่ารักและเป็นเด็กเมื่อเธอเมา ผมเอาน้ำมาฮะ
มีอะไรเหรอ เอาน้ำมา
หัวหน้าทำไมแต่งตัวแบบนั้น
เพราะว่ากลัวสูดยับถ้านอนไปทั้งแบบนั้นแล้วมันก็ร้อน
นั่นไม่ใช่ปัญหาตอนนี้สักหน่อย
งั้นก็ป้อนน้ำฉันจากปากของนาย
ผมทำไม่ได้เรื่องแบบนั้นไม่ควรเกิดขึ้นเพราะแบบนี้ผมเลยใช้เวลาหลอกล่อเธอแต่ผมก็สามารถทำให้เธอดื่มน้ำได้และตอนที่ผมกำลังพยายามจะกลับบ้าน
เย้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 มาเปิดอีกขวดกันเถอะ
ไม่มีทางนอนได้แล้วครับ
ทำไมจะไม่ล่ะสักนิดนะแอลกอฮอล์คือทางออกที่ดีที่สุดเอาล่ะไปเลยนายก็เหมือนกันฮิราตะดื่มดื่ม
ผมบอกแล้วไงว่าผมดื่มเหล้าไม่ได้
แค่จิบเดียวฉันอยากดื่มกับนาย
ทำไมเป็นงั้นเนี่ย
เอานะ นายเป็นคนโปรดของฉัน
อะไรนะผมคิดว่าเธอเกลียดผมซะอีกโอเคจิบเดียวนะ
โอเคจูบทางอ้อมแบดบอยฮิราตะนายจูบบอสตัวเองได้ไง เคอีกแก้วหนึ่ง
หุบปากเถอะน่า
ฮะฮิราตะ
ฉันไม่รู้ว่าเธอคิดว่าเธอเป็นใครแต่เธอกำลังพูดจาไร้สาระและทำให้ฉันรำคาญ
ฮิราตะ
เสียงดังไปแล้วฉันจะปิดปากเธอ
เฮ้ยรอก่อนพอแล้วฉันผิดเองฉันล้ำเส้นเกินไปขอโทษ
เธอไม่ใช่คนที่เชิญฉันมาที่นี่เองหรอกเหรอ
เดี๋ยวก่อนนายแข็งแกร่งเกินไป นี่มันอะไรเนี่ยเขาเป็นคนประเภทที่ก้าวร้าวและแข็งแกร่งเวลาเมา
พร้อมไหม
เฮ้ย
ผมไม่มีความทรงจำใดๆเกี่ยวกับการสนทนานี้ที่เราเคยมี เช้าวันรุ่งขึ้นผมตื่นมาด้วยอาการปวดหัวเหมือนจะระเบิด ฮะที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เฮ้นายตื่นแล้วเหรอ
หัวหน้าฮะทำไมเราถึงอยู่บนเตียงด้วยกันน่ะ
ทำไมเมื่อคืนนายก้าวร้าวมาก
อะไรนะผมก้าวร้าวใส่หัวหน้างั้นเหรอไม่มีทางนี่เราทำอะไรลงไปผมค้างคืนกับหัวหน้าเนี่ยนะ หัวหน้าผมจำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้ช่วยบอกผมหน่อยเถอะมาคุยกันดีกว่านะครับ
ฉันไม่สามารถมองนายได้เลยตอนนี้ฉันคิดว่าฉันกำลังจะมี
มีอะไรนั่นหมายความว่ายังไงเนี่ย
เมื่อคืนฉันนอนไม่หลับเลยเพราะฉันรู้สึกประหม่ามากฉันรู้ว่าตอนนี้ฉันมีรอยคล้ำใต้ตาฉันอายเกินกว่าจะแสดงสีหน้าแบบนี้ให้ลูกน้องเห็นมันก็ผ่านมาสักพักแล้วครั้งสุดท้ายที่ฉันรู้สึกแบบนี้บางทีฉันอาจจะ
หัวหน้าผมจะรับผิดชอบหัวหน้าแน่นอน
ฮะรับผิดชอบ
แต่งงานกันเถอะ
ฮะทำไมจู่ๆนายก็มาขอแต่งงานตอนนี้ ไม่ต้องไปไกลถึงขนาดนั้นหรอกเรานอนด้วยกันแค่คืนเดียวอีกอย่างเราแค่นอนด้วยกันจริงๆและไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ
ผมปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปไม่ได้ในฐานะลูกผู้ชายผมควรจะรับผิดชอบ
โอเคไงก็ตามฉันขอไปอาบน้ำก่อนได้ไหม
หัวหน้าไม่แม้แต่จะมองตาผมด้วยซ้ำ ผมเมาและอาจจะทำอะไรเลวร้ายลงไป ไม่แต่เพราะว่าผมรักเธอผมจึงต้องทำทุกอย่างเพื่อเธอ
ขอโทษนะที่ฉันไปอาบน้ำก่อน
ไม่นะครับผมเพิ่งทำเสร็จพอดี timing กันพอดีเลย
ฮะทำอะไร นายทำทั้งหมดนี้เองเหรอ
ขอโทษที่ผมใช้ของจากตู้เย็นโดยไม่ได้ขอก่อนนะ
นั่นไม่เป็นไรเลย ว้าวเขาทำทั้งหมดนี้ในเวลาแค่แป๊บเดียวได้ไงน่าทึ่งมาก นี่มันอร่อยมากฮิราตะนายทำอาหารเก่งนะเนี่ย
ผมดีใจที่หัวหน้าชอบนะผมเคยทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหารตอนเรียนมหาลัยเลยทำอาหารได้นิดหน่อยนะ
ฉันตกใจนิดหน่อยเมื่อเขาพูดว่าแต่งงานแต่คงจะดีถ้ามีสามีที่มีทักษะแบบนี้ ฮิราตะเกี่ยวกับการแต่งงานคือฉันลองมาคิดดู
ครับ
พูดตามตรงฉันเคยเป็นเด็กที่ชอบบูลลี่คนอื่นมาก่อนและฉันก็มีนิสัยหยาบๆ
นั่นไม่ใช่ปัญหาผมหลงรักคุณตั้งแต่
เดี๋ยวหยุดอย่าพูดอะไรอีก
หัวหน้า
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มด้วยการลองมาอยู่ร่วมกันก่อนดีกว่า
ฮะ
มันอาจจะเป็นความรู้สึกเพียงชั่วคราวเท่านั้นเราควรค่อยๆเป็นค่อยๆไป
โอเคผมหวังว่าจะทำให้ดีที่สุด ด้วยเหตุนั้นผมจึงเริ่มออกเดทกับหัวหน้าผมหมายถึงมาโดกะแล้วเราก็ตัดสินใจย้ายมาอาศัยอยู่ด้วยกันที่อพาร์ตเมนต์ของเธอ และแล้ว2 สัปดาห์ผ่านไปตั้งแต่เราเริ่มใช้ชีวิตร่วมกัน เดี๋ยวฉันทำเองนะเธอไปพักผ่อนก่อนเถอะมาโดกะ
ไม่เอาฉันพึ่งนายมากเกินไปแล้ว
ไม่ต้องกังวลนะฉันชอบทำงานบ้านอยู่แล้ว
โอเคงั้นก็ขอบคุณนะมีบางอย่างผิดปกติฉันรู้ว่าเราเริ่มใช้ชีวิตร่วมกันแต่ฉันไม่เคยเดทกับผู้ชายมาก่อนในชีวิตและไม่เคยอยู่กับผู้ชายมาก่อนด้วยฉันไม่รู้จะทำยังไง แต่เขาดูแลฉันอย่างดีจริงๆแม้ว่าฉันจะทำอะไรไม่ได้ก็ตามฉันต้องขอบคุณเขาจริงๆเฮ้อิสกิถ้ามีอะไรที่นายอยากทำกับฉันก็ทำได้ตามสบายเลยนะ
ฮะจู่ๆเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไม่มีอะไรพิเศษฉันก็แค่รู้สึกแบบนั้นเฉยๆ
ชายและหญิงไม่ควรทำอะไรแบบนั้นจนกว่าจะได้แต่งงานกันเราต้องแต่งงานกันก่อน
หัวโบราณขนาดไหนเนี่ยนายมาจากอดีตเหรอ เขาจะไม่เข้าหาฉันเหมือนครั้งที่แล้วใช่ไหมฮะฉันเป็นผู้หญิงที่ไม่น่าดึงดูดขนาดนั้นเหรอหรือเขาอยากรับผิดชอบในฐานะผู้ชายจริงๆนะ
เธออาจมีเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตใหม่อยู่ในท้องของเธอไม่มีทางที่เราจะทำได้ตอนนี้ผมต้องฝืนไว้ ผ่านมา3 สัปดาห์แล้วตั้งแต่เราเริ่มต้นใช้ชีวิตด้วยกันมาโดกะมีเรื่องเครียดมากมายและผมก็ไม่รู้อะไรเลย
กรุณาไปจากฉันซะ
อะไรทำไมอ่ะจู่ๆเธอก็เลิกกับผม
นายไม่แม้แต่จะแตะต้องฉันเมื่อเรานอนด้วยกัน นายไม่คิดว่าฉันมีเสน่ห์ใช่ไหม
ไม่นะไม่ใช่แบบนั้นเธอมีเสน่ห์มาก
ฉันไม่จำเป็นต้องได้ยินคำพูดเหล่านั้น ก่อนอื่น นายไม่แม้แต่จะจับมือฉันเลยตั้งแต่วันแรกที่นายค้างที่นี่
ฮะวันแรกที่ฉันมาค้างที่นี่เหรอ
วันที่นายมาบ้านฉันครั้งแรกไง
มีเรื่องต้องขอถามหน่อยนะแต่ตอนนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆเหรอ
ไม่มีอะไรสักนิด มันน่าผิดหวังจริงๆ แล้วนายจำอะไรไม่ได้ด้วยซ้ำ
แต่วันรุ่งขึ้นเธอบอกว่าเธอกำลังมีไอ้นั่นหรอกเหรอ
มีอะไร อ๋อ กำลังพูดถึงถุงใต้ตาหมีแพนด้า เดี๋ยวก่อน นี่นายคิดว่า
ฉันคิดว่าเธอกำลังมีเบบีซะอีกน่ะ
จะบ้าเหรอ ฉันพูดถึงรอยหมีแพนด้าใต้ตาอะหลังจากนั้นนายก็สลบไปทันที จำได้ไหม
<sighs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆสินะ <sighs> ฉันไม่มีความทรงจำในช่วงเวลานั้นเลยดังนั้นจึงเข้าใจผิดไปขอโทษจริงๆ
ฉันคิดว่ามันแปลกที่นายจู่ๆก็พูดถึงการแต่งงานและความรับผิดชอบไรนั่น ฉันไม่คิดว่านายจะคิดไรแบบนี้ เว้ย <laughs> โง่ขนาดนั้นเลยเหรอ ที่คิดไปไกลขนาดนั้น
<laughs> ฉันมันโง่จริงๆเลยอ่ะ
แล้วนายอยากจะทำไงต่อไป อยากเลิกพูดเรื่องการแต่งงานและความรับผิดชอบไหม
เนื่องจากความเข้าใจผิดนี้ความสัมพันธ์ของเราจึงเปลี่ยนไปอย่างมากแต่เนื่องจากเราเคลียร์ทุกอย่างหมดแล้วคำตอบที่ผมให้ก็คือถึงอย่างนั้นฉันก็ยังอยากจะรับผิดชอบต่อคำพูดของฉัน ฉันจะรักษาคำพูดที่ฉันพูดออกไปแล้วฉันอยากจะแต่งงานกับเธอจริงๆ ถึงแม้จะเป็นความเข้าใจผิดแต่ผมเลือกที่จะมาดูแลมาโดกะไปตลอดชีวิตแล้ว
คนงี่เง่า นายไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้อีกต่อไปแล้วรู้ไหม ฉันบอกนายว่าฉันเคยเป็นพวกบูลลี่ ทำตัวหยาบคาย และพูดจาห้วนๆ ต้องมีคนอื่นที่ดีกว่าและเหมาะกับนายมากกว่าฉันแน่
เธอคือคนที่ฉันชอบนะมาโดกะฉันอยากอยู่ข้างๆเธอไปตลอดชีวิตไม่ว่าเธอจะเป็นคนแบบไหนก็ตาม
ไอ้เง่งเอ้ย แต่ฉันก็มีความสุขเหมือนกัน ฉันคิดว่านายไม่ได้ชอบฉันจริงๆ แต่มาอยู่กับฉันเพราะนายแค่ต้องการรับผิดชอบ ฉันคิดว่านั่นเป็นสาเหตุที่นายขอฉันแต่งงาน
ฉันอยากแต่งงานกับเธอเพราะฉันรักเธอมาโดกะฉันรู้ว่าฉันเป็นคนงี่เง่าแต่เธอจะแต่งงานกับฉันไหม
ฉันก็รักนายเหมือนกันอิสกิ แต่งงานกับฉันนะ
<sighs> ตอนนี้โล่งใจแล้วคอแห้งไปหมดเลยขอดื่มอันนี้ได้ปะ
ฮะ นั่นมัน แอลกอฮอล์
<gasps> จะร้องไห้อีกนานแค่ไหนกันเนี่ย
อ๋อ มาแล้วสินะ
ถ้าอยากร้องไห้ขนาดนั้นฉันจะปล่อยให้เธอร้องบนเตียง
อุ๊ย งั้นฉันคงฟิน
พื้นดินแข็งตัวหลังฝนตกนั่นใช่สำนวนที่ถูกต้องไหมนะผมจำไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นแต่เมื่อผมตื่นมาในเช้าวันรุ่งขึ้นมาโดกะก็นอนอยู่ข้างๆผมด้วยใบหน้าที่สงบสุขและมีความสุขเกิดอะไรขึ้นผมจะปล่อยให้พวกคุณจินตนาการเอาเองก็แล้วกันนะครับ